มีงานวิจัยออกมาว่าคนไทยนะคะ ใช้สายตาไปกับสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ มากถึงชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ คุณมีอาการปวดหัวไหมนะคะ ปวดคอนะคะ ปวดหัวไหล่ ปวดกระบอกตานะคะ รู้สึกเมื่อยล้าตา ตาแห้ง แสบตานะคะ ชัดบ้าง ไม่ชัดบ้าง คนนะคะที่จะสามารถใช้เลนส์กลุ่มนี้ได้ ก็จะทำให้อาการของคุณเนี่ยแย่ลง
แย่ลง
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ชื่อป๊อปนะคะ เป็นนักทัศนมาตรประจำร้าน SEE STATIONS ค่ะ ค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราอยู่ในยุคของเจ้าโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะซึ่งในสถานการณ์นี้นะคะ ป๊อบเชื่อว่าคนไทยหลากหลายคนนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกนั่นเองนะคะ และสถานการณ์นี้ค่ะ ทำให้มีงานวิจัยออกมาว่าคนไทยนะคะ ใช้สายตาไปกับสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ มากถึง เก้า ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเราสังเกตในครอบครัวของเราเองแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือลูกๆนะคะ ก็มีแนวโน้มแบบนี้จริงๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในกลุ่มของวัยทำงานนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ แน่นอนว่าหลากหลายบริษัทนะคะ ก็มีมาตรการนะคะ ให้ Work from Home นั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยมีแนวโน้มในการใช้คอมพิวเตอร์กันมากขึ้นนะคะ หรือลูกๆเองนะคะ ก็ต้องเรียนนะคะ ผ่านทางออนไลน์นะคะ ผ่านทางแท็บเล็ตนั่นเองนะคะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มที่หารายได้เสริมนะคะ ผันมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะทำให้มีแนวโน้มนะคะ ในการใช้มือถือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าคนไทยเรานะคะ มีการใช้สายตานะคะ กับสื่ออิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ป๊อบอยากให้ทุกๆท่านนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่ามีอาการแบบนี้หรือเปล่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณมีอาการปวดหัวไหมนะคะ มีการปวดคอนะคะ ปวดหัวไหล่ ปวดหลังบ้างไหมนะคะ หรือมีอาการปวดกระบอกตานะคะ รู้สึกเมื่อยล้าตา ตาแห้ง แสบตานะคะ หรือตาผ้ามัวนะคะ หรือในบางครั้งเรารู้สึกว่าเราโฟกัสอะไรไม่ค่อยดี ชัดบ้าง ไม่ชัดบ้าง อาการแบบนี้นะคะ จะเป็นในระหว่างวันหรือว่าท้ายวันนะคะ ซึ่งอาการแบบนี้นะคะ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้นะคะ ตั้งแต่ สาม อาการขึ้นไป แสดงว่าคุณมีความเสี่ยงค่ะ ที่จะเป็น Digital Eye Strain นั่นเองค่ะซึ่ง Digital Eye Strain คืออะไรนะคะ Digital Eye Strain คืออาการเมื่อยล้าตานะคะ จากการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางคอมพิวเตอร์ค่ะ มือถือสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตนั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ป๊อปก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ จะมาบอกทุกๆท่านนะคะ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานี้กันค่ะ สำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ จะมี สาม วิธีหลักๆด้วยกันนะคะ วิธีแรกค่ะ ก็คือการปรับพฤติกรรมของตนเองนั่นเองค่ะ ซึ่งจะใช้กฎง่ายๆเลยค่ะ ใช้กฎ ยี่สิบ ยี่สิบ และก็ ยี่สิบ ค่ะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ในกฎ ยี่สิบ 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 นะคะถ้าคุณนะคะใช้สายตานะคะในระยะใกล้นานๆนะคะ หรือว่าใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยให้พักนะคะทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้คุณนะคะเงยหน้าขึ้นมานะคะ แล้วก็มองออกไปไกลๆนะคะ เป็นระยะ ยี่สิบ ฟุตค่ะ และเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะสามารถช่วยลดอาการของ Digital Eye Strain ได้นั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือ Visual Training ค่ะ หรือการฝึกกล้ามเนื้อตานั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ อาจจะยังไม่เหมาะสมกับในสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในการควบคุมนะคะของนักทัศนมาตรนั่นเองนะคะ ซึ่งจะต้องมีการ follow up กันเกิดขึ้นนะคะ และคนไข้หรือลูกค้าเองเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีวินัยในการฝึกฝนนะคะ เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์นะคะ หรือว่าประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ และวิธีที่สามนะคะ นั่นก็คือวิธีการใช้เลนส์นั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้เลนส์นะคะ จะต้องใช้เลนส์ลดการเพ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งกลไกของเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีการไล่ระดับค่าสายตาลงมาเรื่อยๆนะคะทำให้โซนมองใกล้ของคุณเนี่ยติดบวกนั่นเองนะคะ ซึ่งติดบวกในที่นี้ค่ะ หมายถึงว่าการที่มันจะมีติดบวกข้างล่างเนี่ยค่ะ จะช่วยลดการเพ่งนั่นเองนะคะ หรือว่าจะช่วยในการคลายกล้ามเนื้อตานะคะทำให้กล้ามเนื้อตาของคุณเนี่ยไม่ทำงานหนักจนเกินไปนั่นเองค่ะ สำหรับบุคคลไหนนะคะที่เหมาะสมกับการใช้เลนส์ประเภทนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ แท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนบ่อยๆนั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มคนที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ถูกวินิจฉัยมาแล้วนะคะ ว่าคุณเป็น Digital Eye Strain จริงๆนะคะสำหรับกลุ่มคนที่สามนะคะ ก็คือคนที่มีปัญหานะคะ หรือว่าอยู่ในกลุ่มของอาการ Binocular Abnormal บางชนิดเนี่ยก็สมควรเหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะป๊อบขอกระซิบบอกนิดนึงว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะสามารถใช้เลนส์กลุ่มนี้ได้นะคะ ยิ่งเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Binocular Abnormal บางชนิดเนี่ย อย่างเช่นคนที่เป็น Exophoria นะคะ บางคนอาจจะงงว่า Exophoria คืออะไรนะคะ เดี๋ยวป๊อบจะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะ ทีนี้ป๊อบอยากจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เราเนี่ยจะต้องมีการตรวจนะคะ เพื่อหาจริงๆว่าคุณเนี่ยเป็น Exo จริงๆไหม เพราะถ้าคุณเป็น Exo เนี่ยเลนส์กลุ่มนี้นะคะ ไม่เหมาะเลยนะคะ เพราะจะทำให้อาการของคุณเนี่ยแย่ลงนะคะ หรือ คนที่เป็น convergent insuff นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครเป็นตรงนี้ค่ะ ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้อาการเนี่ยยิ่งแย่ลงนะคะ หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเพ่งนะคะ หรือว่า accom insuff หรือ convergent insuff เนี่ยร่วมกันเนี่ยบางทีเราจะต้องใช้ วี ที นะคะ หรือว่า visual training หรือว่าการฝึกกล้ามเนื้อตาเนี่ยเข้ามา training ด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็ซับซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก่อนที่คุณเนี่ยค่ะจะมาใช้เลนส์กลุ่มประเภทนี้เนี่ยคุณจะต้องมั่นใจก่อนว่าคุณสามารถใช้ได้จริงๆนะคะป๊อปจะแนะนำนะคะให้มาตรวจนะคะกับนักทัศนมาตรนะคะ ที่มีวิธีการตรวจที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ นอกจากค่าสายตาแล้วค่ะ เราจะต้องดูการทำงานของทั้งสองตานะคะ แล้วก็กำลังเพ่งนะคะ ว่ากำลังเพ่งของคุณเนี่ยมันพอเพียงพอไหมนะคะ หรือว่าจะเป็นสุขภาพตาต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาตรวจที่นี่ได้นะคะ กับร้าน SEE STATIONS ค่ะ สำหรับเลนส์กลุ่มประเภทลดการเพ่งนะคะ ในแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ ซึ่งวันนี้ป๊อปจะมาแนะนำนะคะ กับกลุ่มแบรนด์ที่เป็นค่ายยักษ์ใหญ่นะคะ มาแนะนำนั่นเองค่ะ แบรนด์แรกเลยนะคะ จะเป็นแบรนด์ของ Essilor ค่ะ กลุ่มเลนส์ประเภทลดการเพ่งเนี่ยจะเรียกว่า Eyezen นั่นเองค่ะ ซึ่งราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นแบรนด์ Nikon ค่ะ ชื่อของเขานะคะจะเรียกว่า Relaxi Neo ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แบรนด์ที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ Zeiss ค่ะ จะมีชื่อเรียกว่า Digital Lens นั่นเองค่ะ ซึ่งราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สำหรับแบรนด์สุดท้ายนะคะ จะเป็นแบรนด์ Rodenstock นั่นเองค่ะ จะมีชื่อเรียกว่า Monoplus ค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะป๊อบก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะมีความรู้ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับ Digital Eye Strain นะคะ เลนส์ลดการเพ่งกันมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะมาลองตรวจวัดดูนะคะ ว่าเราเองเนี่ยมีกลุ่มอาการแบบนี้ แล้วกังวลว่า เอ๊ะ เราจะเป็น Exophoria หรือเปล่า เราจะเป็น Convergent หรือใดๆ กลุ่มอาการแบบนี้หรือเปล่านะคะป๊อบแนะนำค่ะให้ลองมาปรึกษาได้ฟรีนะคะ แอดไลน์กันมาได้ค่ะ at SEE STATIONS ค่ะ หรือว่าจะจองตรวจกันได้ฟรีนะคะ ที่ร้านของเราค่ะ SEE STATIONS ค่ะ